ร้านเค้กบ้านครูทรีเบเกอรี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นจุดเช็คอิน แล้วก็เป็นที่รับประทานเค้กได้อย่างเอร็ดอร่อยนะครับ ราคาก็ไม่แพงเลยครับผู้ชมครับ ซึ่งเขาบอกนะครับว่าหากใครกำลังมองหาสถานที่สำหรับถ่ายรูปสวยๆ นะครับ เค้กอร่อยๆ หลากหลาย ราคาจับต้องได้ ปักหมุดพิกัดจุดเช็คอิน ใกล้ๆ กับตัวเมืองนราธิวาสนะครับ เช็คอินที่เดียวได้รูปสวยๆ และก็อาหารครบที่ร้านเค้กบ้านครูทรีเบเกอรี่ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่และก็ร้านอาหารที่ติดถนนใหญ่ โดยเปิดหน้าร้านมา 3 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของร้านทำเค้กส่งขายไปยังร้านอาหาร แล้วก็ร้านคาเฟ่หลายแห่งมานานกว่า 10 ปีแล้วนะครับ โดยภายในร้านนี้นะครับก็มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก ทั้งโซฟาสีสันสดใส บนผนังและก็เพดานประดับไปด้วยโคมไฟ ดอกไม้แห้งแล้วก็ดอกหญ้าและดอกไม้สีหวานนะครับ แล้วก็ตุ๊กตา ซึ่งสามารถสร้างบรรยากาศให้กับภายในร้านดูสดชื่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านนอกนะครับก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารพร้อมกับมุมนั่งเล่น ทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดเช็คอินที่ครบวงจร สำหรับเมนูของที่ร้านนี้นะครับก็จะเน้นเป็นขนมหวาน เน้นเป็นเค้กที่มีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเค้กวันเกิด เค้กงานแต่ง โดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 10 บาท อาหารทานเล่น อาหารประเภทยำต่างๆ ข้าว เมนูเครื่องดื่ม coffee และก็ non-coffee หลากหลายเมนูนะครับ แต่ที่พิเศษมากที่สุดก็คือก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีที่มีชื่อว่าเตี๋ยวชินตานะครับ สาขาบ้านครูที่มีรสชาติแบบไม่ต้องปรุง หรือว่าจะกินแบบกับข้าวคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ก็เข้ากัน แล้วก็เมนูอื่นๆ อีกหลากหลายเมนูนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยนะครับผู้ชมครับ เขาจะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาของทุกวันเลยนะครับ